เปิดป่าเปิดใจเปิดธรรมนำสุขมาให้
พุทธังสารนังคัจฉามิ
ที่พักสงฆ์สว่างชัยมงคลหมู่ที่หกบ้านโคกสว่างตำบลผไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เจริญพรเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลร่วมงานปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรมอนุเคราะห์สงเคราะห์เปิดป่าใหม่ครั้งที่หนึ่งบวชเนกขมมะบารมีปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาตลอดถึงถวายเป็นพระราชกุศลพระบรมวงศานุวงศ์ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ ห้า กรกฎาคม ลงทะเบียน หก กรกฎาคม ขอปริวาส เก้า กรกฎาคม ขอมานัต สิบห้า กรกฎาคม ออกอัพภานเดินทางโดยรถไฟกรุงเทพอภิวัตรอุบลราชธานีลงสถานีรถไฟลำปลายมาศทางรถทัวร์นครราชสีมาบุรีรัมย์สายใหม่จักราชอำเภอห้วยแถลงลงแยกหนองพระองค์อำเภอลำปลายมาศสังฆกรรมดีสถานที่สัปปายะธรรมะหลากหลายร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภาพข้าวต้มเจ้าภาพน้ำดื่มน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา แปดนาฬิกาของทุกวันประธานโครงการพระครูสุตตจินดาภรณ์เจ้าคณะตำบลพไทรินเจ้าอาวาสวัดโคกชาติดำเนินงานโดยพระอาจารย์เสถียรพงษ์ธรรมทโรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ชื่อบัญชีพระเสถียรพงษ์พิมพ์อินร่วมสั่งสมบุญทานบารมีร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมณที่พักสงฆ์สว่างชัยมงคลในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่